เหรอ มันน่ากลัวไหมเนี่ย โอเคโอเค ไอ้ฟ้าเขาวหน้าไม่เอาอย่างนี้นะคะเล่นเกมก่อนก่อนปิ๊กไปกินแล้วนะ คะ
Welcome to your night shift.
กินกินเล่นเล่นงี้ไม่ต้องกินไม่ต้องทำนะคะ
แล้วพ่อมันจะไหน
ข้ามถนนเลย
เอาไปแล้วเอา เสร็จยัง
ไปกินขนมไปขนมเต็มปากกับลูก
ระวังผีตำรวจระวังผีตำรวจด้วยนะเพราะ
อ้าว
ก็มา
ผม เคยโดนผีตำรวจแล้วผีตำรวจมันจับพี่
มา มา นั่งเสร็จแล้ว
ไปวิ่งเครื่องบนอะถ้าเกิดตกนี่ตายเลย
One shawarma. And don't make it too greasy.
ได้กินอะไร
My doctor already nags me enough.
ว่า เอาสมาร์ทอะไรไม่รู้
ลูกค้าอยากกินอะไร
แต่ว่าเอาไม่
Sure, that will be
มา
มาเพราะไอแพด
150.
10 บาท
ปิดไมค์ก่อนนะ เอามา ไปพูดกลางเร็ว
ใช่ แต่ว่าทำเรียน พูดเร็ว
ทำยังไงหรือเอาเนื้อมีไหนหรือนี่ไง
ครับโอ้ยยัง
น่ากลัว
ไม่ ตอนนี้ 11 โมง
เฮ้ยมันหยิบยังไงเนี่ย
เนี่ยมัน
อย่าเปิดประตูโดยไร้ประโยชน์
พ่ออันนี้มันหยิบยัง
ถ้าลูกค้ามาเราขายระหว่าง10 โมงถึง7 โมงเช้า
พ่อมาดูที่
มันไม่มีวันเช้าหรอก
พ่อมาดู
อะไรลูก
มาหามาแป๊บก็มี อะไรไม่รู้มันเป็นกระดาษตรงไหนพ่อมาดูสิ
Here you go.
เออมันบอกเป็นภาษาอังกฤษ
MPH.
ลองอ่านสิ
ว่าอ่านแล้ว
Still warm at least.
มันบอกว่าเนี่ยยินดีต้อนรับสู่กลางคืนที่เงียบสงบ
คุณปู่
ปิดหน้าต่าง
ห้ามออกจากร้านว่าห้ามออกจากร้านเดี๋ยวผีจะหลอก เห็นไหม มันเป็นเกมผีคิดเลย
จนถึง7 โมง
อ่า เราก็จะเคลียร์เกม
แต่ว่าไม่ถึงเช้าหรอก
เอาสมาร์ทอ่ะ เอาสมาร์ท
สามารถก็คุยเปิดมาคุยเลย
สมาร์ทเปิดไมค์
เปิดไมค์
ตอนนั้นอ่ะ พี่เจอ ผีตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยผีตรงพื้นตรงเนี่ยพี่เอาอาหารให้มันอ่ะแล้วมันสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เขาฟังเขาคุยดิ
จะขึ้นอ่ะถ้าเรา
สูงสูงเท่าตู้เย็นอันเนี้ย
มันมาแล้วลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาแล้ว
Make it fast, no grill, no onion.
โดดขึ้นไม่ได้ ด้วย
Sure, 150.
เกมผีคือตัว
เฮ้ยต้องมานั่งก่อนแล้วก็นั่งในเกมด้วยทั้งคู่เลยแล้วก็บังหน้าให้เกียรติมาก บังไก่ กระโดดก็ยังไม่ได้เอออะไรใส่กระโปรงเราไม่ เห็นอะไรด้วย แล้วใส่กระโปรง
ไหน ไหน
ไม่ยิน
ข้ามแล้ว
Good, keep it up.
ใช่
อาหารให้มันละมันสูงเท่าเนี่ย
โอ้โหมันสูงคนนี้
มันสูงเท่าตู้เย็นนี่เลยอะ
เอาให้ยัง
แต่ว่าห้ามเข้าใกล้มันนะ
ตอนพี่เอาอาหารให้มันอะ
ไหนไหนสีอะไรยัง
มันยังไม่ขึ้นถ้าเราทำผิดอ่ะเอ้ยมันขึ้นแล้ว
ขึ้นอันไหนไหน
ดูสิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างๆตู้เย็น
เข้าไปเก็บประตู
คือยังไง
เดี๋ยวถ้าเกิดเอาอาหารให้มันเรื่อยๆมันจะตัวสูงเท่าตู้เย็นนี้แน่นอนอะ
ปิดอ่ะมันจะขึ้นขึ้นสูงขึ้นอ่ะถ้าตู้เย็นเลยอ่ะมัน ใช่ผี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  เลย
One shawarma, please.
จิ้งจก
ไม่ใช่ผี
Late dinner?
Wonderful kids are fed. I only wanted something small for myself.
โอ้ตายแล้ว
And even that I can't get, what a joke.
ประตู
ให้ดูให้ดูให้ดู
ถ้าเกิดเจอใคร
นี่
ถ้าเกิดเจอลูกค้าคนไหนที่ยิ้มเนี่ยต้องเอาโซดาให้มันนะ โอเคไหม
กว่า
ไม่สิแป๊บซี่สิ
ไม่รู้เลย
แป๊บซี่
มันจะเป็นผีถ้าเรา เราถ้า
One shawarma, haven't eaten since lunch.
มัน เข้ามางับอ่ะ เราคือแพ้เลย
Alright, that will be 150.
โอ้ไม่มีใครน่ากลัวกว่าสมาลูกดูหน้าสมาเลย
คนน่ากลัวร้อนมาก ร้อนกว่าหน้าคนนี้อีก เฮ้ยโอ้โหแล้วมันก็โอ้โหข้างหลังก็มี
เอาอาหารให้ผีนะ เราจะได้รางวัล
เจอแต่ไฟ ไฟสีเหลือง
ผีมันตัวใหญ่ไหม
มันจะสูงขึ้นสูง
สูง
ขึ้นถ้าตู้เย็นเลย
อืมใช่ใช่ใช่แล้วนี่คืออะไร
ขาย ใส่เนื้อ
มันเป็น
นี่
Here you go.
โอเค
อ่ะสมาร์ทเปิดไม
ตอนนี้ เป็นเวลา
Finally smells amazing.
ค์ไหม
2 แล้ว
อ้าวมันหันด้วยสมาร์ทไม่ได้เหมือน เออสมาร์ทอะไม่ได้เหมือนธรรมดาสมาร์ทไม่ได้เดินแบบดูใช่ไหมแต่สมาร์ทอะหันไปมาแบบเนี้ย
ตัวอะไรเนี่ยเดินข้ามไป
อุ้ยผิดผิดผิด
ไม่ปิด น่าจะเป็นผี
เมาเขาเมาด้วย
Hey, give me one shawarma,
มา
ยอด
big one.
เขาเมาอะไรนะ
ยอด
เหล้า
Hello, sure, that will be 150.
Why, yeah, about that I don't have any money at all.
เดี๋ยวนะเขาบอก
See, can you make one for free? I'm starving, I'll pay you next time, I swear.
No.
ปิด
น้ำ เฮ้ยผี เฮ้ยผีมันเริ่มขึ้นมาแล้ว
เป็นไง
ดู สตังค์ดูนี่สิผีมันขึ้นมา
นี่ พี่เคยเจอละ สูงสุดของสำหรับพี่มันสูงเท่านี้
โอ้เอาไปเหยียบผีด้วย
สูงเพื่อเข้าตู้เย็น
เมื่อไหรจะขายของนะครับ
เสียงอะไรอ่ะ
ทางอาหาร
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
อย่าเปิดประตูอะ
นี่มันขึ้นมาจริง
สูงมากเลย
Here you go.
โดนผิดเหรอ
TH, thanks.
เอาเกม
ตึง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 
เอ้ยผีมา
ลงไว้
โอ้ยเห็นผี
เอาไม่ก็เห็น
ก่อนโคนเมื่อกี้
เอา
ลงไว้
ไม่ผีมันกด
ถ้าเกิดเจอลูกค้าคนไหนที่มันยิ้มใช่ไหม
เฮ้ย เป็ด บ้าบ้าเมื่อกี้
ปิด ใครไม่รู้เปิดแล้วพ่อเป็นคนปิดใครไม่รู้เปิดน้ำอะไรเนี่ย
เฮ้ยจะตั้งยัง
เฮ้ยอะไรหัวไอ้ตรงเนี่ย
โอเคมันหายไปแล้ว
ลุงไว้ถ้าเกิดเจอ ลูกค้าคนไหนที่ มันยิ้มใช่ไหมอ๋อ
1. Shawarma.
ใคร
ดูนี่
Please.
สมาร์ทโมง สตาร์ทเลยดิ
มา มาเบอร์ทำไม
มันไม่รู้
กลับสู่ล็อบบี้
โอเค สมาร์ทไม่รู้ไงไม่ได้นั่งเล่นด้วยกัน แต่มันเถอะดีแล้วลูกโอ้เอ้ยยากเหรอลูก